สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์หญ้าฝรั่น ของแบรนด์ Saharkhiz กันนะคะว่าทำไมผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้ถึงได้มีคุณภาพ แตกต่างจากแบรนด์อื่นนะคะ ขั้นแรกเลยเรามาดูเจ้าตัวนี้กันก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้ก็คือเรียกว่า Superior Taste Award Superior Taste Award ได้มายังไงก็คือ จะเป็นการการันตีคุณภาพด้านกลิ่นและรสชาติของผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะคะ ก็คือเขาได้มา 2 ปีเลยนะคะ ในแบรนด์ของ Saharkhiz นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ FDA ก็คือ ถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือองค์กรอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาให้การยอมรับนะคะว่าผลิตภัณฑ์นี้ ปลอดภัยแน่นอนต่อสุขภาพนะคะ และผลิตภัณฑ์ของ Saharkhiz ทุกตัวเนี่ยเขาจะมี Superior Taste Award เป็นการการันตีนะคะ แล้วก็พอเราหันด้านหลังซองปุ๊บ จะมีสัญลักษณ์มากมายเกี่ยวกับการการันตีด้านคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ISO นะคะ ISO นี่ก็ได้ 2 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ HACCP นะคะ ตรงนี้เป็นระบบการตรวจสอบคุณภาพ โดยบริษัท SGS นะคะ สวิตเซอร์แลนด์นะ ก็คือแบรนด์อื่นเนี่ยจะหาได้ยากมากเลย จะเป็น Saharkhiz ที่มีครบเลย ไม่ว่าจะเป็น FDA แล้วก็ Superior Taste Award นะคะทำให้ ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีความแตกต่างนะคะ ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจในคุณภาพสินค้าได้แน่นอนนะคะ ดูเลยตามนี้นะคะ